สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์สำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวรัตนาธิเบศร์นะครับ โดยจะเริ่มสตาร์ทตรงที่ แยกแครายจะไปสิ้นสุดถนนราชพฤกษ์นะครับ เริ่มจากแยกแครายนะครับ ก็จะเลี้ยวเข้ามาสู่ถนน รัตนาธิเบศร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสถานีรถไฟฟ้า 2 สถานีนะครับ ก็คือสายสีชมพูกับสายสีม่วงนะครับ2สถานีติดกันเลย ก็คือสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนั่นแหละนะครับ ตรงนี้ และจะมีอีกสถานีหนึ่งนะกำลังก่อสร้างปลายปี ตามข่าวนะครับ สายสีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้ก็คือก็จะมาจบบรรจบกันตรงนี้ที่เหมือนกันนะครับ ก็รอดูเหมือนกัน ครับมาดูเรื่องราวนะฮะตึกแถวอาคารพาณิชย์ในย่านถนนรัตนาธิเบศร์เป็นยังไงกันบ้าง ในฝั่งที่แอดมิน ผ่านตรงนี้ที่เก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ ตึกแถวจะน้อยกว่าทางด้านฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งขวามือจะเยอะกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เราก็ดูภาพรวมๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ก็จะมีหลาย ตึกหลายคอนโดเหมือนกันนะครับ ทั้งคอนโดโรงแรมอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ผุดขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ไม่คิดว่าจะหยุด แอดมินมองหยุดดูว่าเขาก็ก่อสร้างกันตลอดเลย โดยเฉพาะทางด้าน ฝั่งขวามือยิ่งเยอะ แต่ว่า มุมมองทางด้านซ้ายมือนี่ขณะที่ ตรงไปเรื่อยๆนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ ในเรื่องตึกแถวก็ลดน้อยถอยลงนะ เจ๊งก็มีนะฮะเนี่ยอย่างตรงนี้ก็เป็นรกร้างว่างเปล่าก็มี แต่ก็ทำกันธุรกิจกันแหละเยอะกว่า นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นคอนโดหรูหรานะครับ ตรงนี้2-3คอนโดติดกัน ก็มีคำกล่าว ที่ผ่านๆมานะครับ เขาบอกว่ารัตนาธิเบศร์เนี่ย ก็ จะกลายเป็นถนนรัชดาภิเษก2ไปเลยนะเพราะว่าตึกคอนโดค่อนข้างที่จะผุดขึ้นแล้วก็เยอะ ทั้งสองฝั่งข้างทาง อันนี้ก็ไม่เกินจริงนะครับแอดมินมองอย่างนั้น โดยเฉพาะฝั่งทางด้านขวามืออย่างที่แอดมินเคยเกริ่นนะจะเยอะมากนะฮะตรงนั้น แล้วกำลังก่อสร้างอีกตั้ง เยอะเลย แต่ว่าวันนี้มาดูฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งที่จะไปราชพฤกษ์ บางบัวทองบางใหญ่ กาญจนาภิเษกเนี่ยไปถึงทางนั้นเลยนะฮะ เนี่ย ก็จะเห็นว่านะครับตึกสูงๆคอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์โรงแรม ตามภาพปรากฏนะครับนี่เลยนะครับ ให้ภาพบรรยายไปเลยก็ได้ อันนี้ยังส่วนน้อยนะครับที่เห็นเพราะว่าเข้าไปในซอย ก็ลึกประมาณสัก200 เมตร300 เมตรนี้ก็ผุดขึ้นเช่นเดียวกัน เนี่ยอย่างตรงนี้ถึง ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เมื่อสักครู่นี้ก็มีการก่อสร้างกัน ค่อนข้างขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับตรงนี้ อันนี้หลังจากนี้ก็จะ มาเลยถนนเลี่ยงเมืองนะเมื่อสักครู่ที่ข้างบนเนี่ย ย่านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับคอนโดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าฝั่งทางด้านขวามือเหมือนกันนะฝั่งขวามือนี่ สังเกตดีๆนี่หลายตึก ผุดขึ้นมากกว่านะฮะมีการ เปิดขายห้องขายอะไรกันเยอะแยะเลยนะครับฝั่งทางด้านซ้ายมือที่เราเห็นชัดๆที่ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับก็แต่เยอะ ยังสู้ฝั่งทางนู้นไม่ได้นะครับ โอเคครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ยังอยู่บนถนนรัตนทิเบศร์ ด้านหน้านี้จะเจอกับแยก สนามบินน้ำนะครับตรงนี้แอดมินก็จะไป ขึ้นสะพานพระนั่งเกล้านะครับมันมี2สะพานนะครับตรงนี้ที่จะ ข้ามไปเจ้าพระยาไปอีกฝั่งโน้นนะ ก็จะเป็นสะพานคู่ขนานนะครับแต่อยู่สูงกว่าสะพานพระนั่งเกล้า เนี่ยตรงนี้ ข้างบนเนี่ยก็จะขึ้นไปเลยนะครับตรงนี้อันนี้มี เขาเรียกว่า รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะตรงนี้ข้างบน ส่วนด้านขวามือนี้ที่มี รถวิ่งขึ้นสะพานเนี่ยก็คือคู่ขนานที่แอดมินกำลังจะ ข้ามไปนี่เลยนะครับก็คือสะพานพระนั่งเกล้า ก็คือ2สะพานติดกันนะก็คือข้างบนเนี่ยก็เช่นเดียวกัน ก็ไปถึงฝั่งโน้นเหมือนกันนะครับ ยิ่งสะดวกนะตรงนั้นเนี่ยใช้ความเร็วได้ แบบเต็มที่เลยนะตรงนั้นถ้าใครชอบความเร็วนะแต่แอดมิน ขับช้านะครับเพราะว่าไม่ค่อยใจไม่ถึง โอเคครับผ่านแยกสนามบินน้ำนะครับตรงนี้ ก็คือ ปกติสนามบินน้ำเขาก็ให้ใช้นะครับแต่ตรงนี้หลังๆมาเนี่ยเขาปิดเขาให้ขึ้น ข้างบนไปเลยหรือไม่ก็นี่แหละ ไปอีกเลนหนึ่งนะที่จะต้องไปกลับรถใต้สะพานพระนั่งเกล้าเนี่ย อันนี้คือสะพานพระนั่งเกล้ากับแอดมินกำลังจะ ขับรถขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ย ก็จะคู่ขนานกับทางด้านขวามือนะก็คือ สะพานข้ามเจ้าพระยาเหมือนกันนะครับตรงนั้น ส่วนทางด้านซ้ายมือก็ถ้าเป็นเส้นทาง ของรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับตรงนี้ก็ ลงมาจากสะพานก็ เข้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ยังเป็นถนนรัตนาธิเบศร์อยู่เหมือนเดิม ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับฝั่งขวามือก็จะ คอนโดหรือว่าตึกสูงเนี่ยก็จะเยอะกว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยเห็นแวบๆนี่หลายตึกเลยแหละ ส่วนฝั่งซ้ายมือที่ แอดมิน พาดูตรงนี้ค่อนข้างที่จะน้อย แต่ก็เริ่มมีการก่อสร้างกัน ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสู้ฝั่งขวามือไม่ได้นะตรงนั้นฝั่งนั้นจะเยอะกว่า เนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าแถวแถวไซม้านะครับ ตรงนี้ ก็จะมีสถานีรถไฟสายสีม่วง สองสถานีติดๆกันเลยนะครับไซม้า ตรงนี้นะครับ โอเคครับ รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีตึกแถวอาคารพาณิชย์ประปรายนะครับ ก็แข่งกัน กับตึกสูงนะแต่ว่าตึกสูงเนี่ยก็จะไปกองกันอยู่ฝั่งทางด้านขวามือ ยิ่งเฉพาะใกล้ๆกับริมน้ำเจ้าพระยานี่ทั้งบ้านเดี่ยวทั้ง คอนโดคนก็จะไปก่อสร้างกันเยอะ เพราะว่า คนเขาจะชอบวิวกันนะครับ ตรงนี้คนอาศัยนะ ก็ฝั่งนี้ก็ทยอยขึ้นแต่ว่าน้อยกว่า มาถึงตรงนี้ก็ดังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับถนนรัตนทิเบศร์ ก็จะมุ่งหน้าไปโน่นแหละนะครับ ถนนราชพฤกษ์ เนี่ยถ้าหากว่าเลี้ยวซ้ายมือก็ไปนู่นแหละ นครอินทร์ ถ้าซ้ายมือก็ราชพฤกษ์ตรงนี้ยังไม่ถึงนะครับ ตรงนี้ ก็ดูกันไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้อาจจะ ตึกสูงค่อนข้างที่จะเบาบางไปนิดนึงนะแต่ว่าก็มีโครงการอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นติดป้ายไว้เนี่ยที่ว่างๆนี่ก็มีการ ติดป้ายการงานก่อสร้าง ติดป้ายให้เช่าบ้างขายบ้างก็มีนะตรงนี้ ดูกันมาถึงตรงนี้นี่สถานีรถไฟอีกสถานีหนึ่งนะ ก็นี่แหละฮะตรงนี้แหละ ที่เลี้ยว อันนี้ก็ขึ้นทางด่วนก็ได้นะฮะตรงนี้ไปนู่นเลยนะครับ นครอินทร์บรมราชชนนี ถึงนู่นเลยนะครับ แต่ว่าแอดมินมาเส้นนี้ เนี่ย จะไปข้ามสะพานนะครับ ตรงนี้เป็นทางเลี้ยว เพื่อที่จะไปลง ถนนราชพฤกษ์นะครับ โอเคนะครับเนี่ยถึงที่เลี้ยวก็มาดูบรรยากาศตรงนี้ นิดนึงนะครับ ตรงนี้ ถ้าลงถนนราชพฤกษ์นี้นะฮะก็จะไปได้หลายทางเลยทีเดียวนะครับ จะมุ่งหน้าไปทาง ปากเกร็ดสะพานพระราม 5 ถนน345 หรือว่าปทุมธานีนะครับ หรือจะเลี้ยวซ้ายไปทางเส้นตลิ่งชันสุพรรณบุรี บางบัวทอง หรือว่าบางใหญ่บางกรวยไซน้อยได้หมดนะฮะถ้าหากว่า เข้าสู่ถนน ราชพฤกษ์ตรงนี้เพราะจะมีทางแยกทางย่อย ไปได้หลายทางเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ โอเคครับเนี่ยถึงถนนราชพฤกษ์ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆสำคัญที่สุดก็ต้องขอขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ